มัดรวม item ไม่ลับนะคะสำคัญและจำเป็น แล้วก็เป็น item เด็ดในการเรียนเนติบัณฑิต สมัยที่1/77นะคะ ที่กำลังจะเปิดภาคการศึกษาในวันที่ 20 พฤษภาคม 2567 นะคะ มีอยู่ 2 item หลักๆที่แนะนำนะคะ อันดับแรกเลยคือคำบรรยายของเนติบัณฑิตนะ ถ้าใครกำลังเตรียมตัวอยู่ว่างๆอยู่เอาคำบรรยายสมัยที่แล้วมานั่งอ่านทบทวนเตรียมตัวเตรียมพร้อมได้นะคะ ข้อสอบไม่หนีไปไหนแน่นอน เพราะว่าผู้บรรยายก็คือผู้ออกข้อสอบนะคะค่ะ อันดับที่ 2 ก็คือหนังสือรวมข้อสอบเก่านะส่วนตัวใช้ของชิคชิคพิชิตเนตินะคะ เพราะว่าสำนักพิมพ์เนี้ยเขาจะแยกเป็นข้อแล้วก็รวมสถิติ แต่ละข้อแต่ละปีให้นะ พร้อมกับยกประโยคทองนะ ถ้าเวลามีจำกัดจริง ๆ แล้วเนี่ยก็จำหรือเอาประโยคทองเนี่ยในหนังสือเล่มนี้ไปเขียนในข้อสอบได้ ถ้าเจอข้อเท็จจริงเดียวกันนะคะ อย่าเขียนมั่วนะ เดี๋ยวจะประโยคทองจะแป้วไปนะคะ อันดับสุดท้ายก็คือดาบหรือกระบี่คู่กายเลยคือประมวลกฎหมายนะ ใครใครที่จะถนัดอีบุ๊กก็ซื้อแบบอีบุ๊กเนาะ ใครใครจะ ถนัดเป็นแบบ book เป็นเล่มก็ซื้อเป็นเล่มนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยถนัด หนังสือที่เป็นเล่มมากกว่าเนาะอาจจะแบบเป็นวัยที่ เติบโตมากับหนังสือที่เป็นเล่ม เพราะว่าได้ขีดได้เขียนได้ไฮไลท์ลงไปเนาะเราเหมือนแบบ สัมผัสทั้ง 5 ได้ใช้นะคะ ทีนี้ก็จากนี้ไปก็เตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆเลยเนาะไม่ได้ยากเกินความสามารถนะคะค่ะสารบัญญัติเนี่ยแพ่งกับอาญาถึงแม้ว่าเนื้อหาแพ่งเนี่ยอาจจะเยอะหน่อย แต่ว่าไม่ไกลเกินความพยายามแน่นอนค่ะ